ร่วมติวรักเต็มร้อยโดย โรงแรมทวาราวดีรีสอร์ท จังหวัดปราจีนบุรี มนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมตะวันออก
คุณผู้ชมครับหากเกณฑ์ความรักในช่วงนี้นะครับเข้าข่ายติดลบอยู่อย่าอยู่นิ่งครับต้องรีบแก้ไขกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพเลยผ่านทางรายการของเรานะครับวันนี้เราขอต้อนรับจิตแพทย์คนสวยแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญเข้าสู่รายการครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ะ คุณหมอคะขอประเดิมกันด้วยคำถามแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้อ่านแล้วเนี่ยโอ้โหหนักอกหนักใจแทนเจ้าของจดหมายค่ะ เพราะว่าเป็นคุณภรรยานะคะที่เขียนมาปรึกษากับเราค่ะ
ค่ะ
เขียนมาว่าดิฉันกับสามีใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมานาน อยู่ใกล้กันตลอดเวลาด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามีมักจะเก็บความรู้สึกไม่พอใจดิฉันเอาไว้ เวลาที่ดิฉันจู้จี้ขี้บ่นจุกจิกต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่บอกค่ะ
อืม
จนความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันและกันเนี่ยลดลงไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะทำให้สามีไม่อยากอยู่ใกล้ดิฉันรวมทั้งเรื่องเพศสัมพันธ์ก็ไม่อยากมีอะไรกันด้วย
ค่ะ
สามีสารภาพว่ารู้สึกผูกพันห่วงใยกับดิฉันเหมือนกับเป็นน้องสาวกันมากกว่า ที่จะเป็นภรรยานะคะ ลักษณะอาการเช่นนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุใดคะคุณหมอ สามารถทำให้สามีกลับมามีความรู้สึกกับดิฉันแบบเป็นภรรยาเหมือนเดิมได้ไหม และมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเหมือนเดิม ค่ะดิฉันอยากจะปรึกษาคุณหมออย่างนี้นะคะ
อืม
ว่าจะต้องทำยังไงดี
ธรรมชาติของผู้หญิงนะคะด้วยความรัก
อืม ค่ะ
นะคะเออบางทีผู้ชายก็ต้องทำใจนิดนึงว่าด้วย
ครับ
ใช
ความรักนี่ก็อยากจะเข้าไปดูแลทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลา
่ ถ้าไม่รักก็คงไม่เหนื่อยพูดไม่จุกจิกขี้บ่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อไอ้ขี้บ่นขี้วีนนี่คือทำเพราะรักเลยครับเนี่ย
ค่ะ <laughs> โอ้ยลึกๆนี่รักมากค่ะยิ่งบ่นมากก็ยิ่งรักมากเลยนะคะ
เลยครับ โอ้ไม่ต้องรักเรามากก็ได้ครับ
<laughs> ผู้ชายบางทีก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมันมาวุ่นวายอะไรเกินไปใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆชีวิตคู่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีช่วงเวลาของตัวเอง มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองในรายของคุณผู้หญิงท่านนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ คือก็ต้องบอกกับตัวเอง ต้องหันมามองตัวเองนิดนึง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยบางทีมันง่ายที่สุดใช่ไหมคะ ถ้าเราไปคาดหวังคนนู้นคนนี้เปลี่ยน บางทีมันก็ผิดหวังเรื่อยๆนะคะกลับมาดูตัวเองก่อนว่าความรักที่เรามีให้เขาเนี่ย
ใช่
เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นได้ไหม
อืม
อ่านะคะ อาจจะเข้าไปคุยกันตรงๆเลยก็ได้ว่าอะไรที่ทำให้เขาหนักใจ แต่ว่าบางครั้งนี่มันคุยกันมากๆ แล้วบางทีก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีคนกลางที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เรียกว่าเคารพนับถือนะคะ ก็สามารถที่จะให้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาคุย แล้วก็มาบอกเป็นตัวเชื่อมก็ยังได้นะคะแต่จริงๆแล้วอยากให้คุยเองก่อน
ค่ะ ก็จะดีกว่า
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราสองคน
ทุกปัญหา
แล้ว
นะคะ
ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวฟังดูแล้วเหมือนว่าจะต้องเปิดอกคุยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
อืมแต่ต้องคุยดีๆนะคะไม่ใช่เปิดอกคือหงุดหงิดก็ด่ากันเลยอย่างนั้นไม่
คุยกันดี
ใส่
ๆไม่
ได้เออ
กันร้อน
ได้
อย่างนั้นไม่ได้ใช่ต้อง
ใส่กันไม่ได้
เอาอารมณ์ไว้ข้างนอกก่อนใจเย็นๆก่อนค่ะ
ต้องบอกความต้องการนะใช่อารมณ์เก็บไว้ แต่สิ่งที่ต้องการให้บอกตรงๆคือต้องการอะไร
อืม
ตัวเราต้องการอะไร ตัวเขาต้องการอะไร
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเราต้องการให้เขาเป็นยังไง ถ้าตรงนี้บอกตรงๆได้โดยที่ตัดคำด่า ตัดความโกรธความอะไรตรงไปเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเนี่ยได้ดีที่สุด
ตอนนี้เนี่ยถึงขั้นที่ว่าเออขี้เกียจเบื่อฟังภรรยาแล้วไม่อยากมีอะไรด้วยแล้ว ภรรยาเนี่ยนะครับสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์เนี่ยมีวิธีอะไรบ้าง
ชีวิตคู่มันเกิดจากคนสองคน
ครับ
ใช่ไหมคะเออถ้าเกิดว่าผู้ชายเต็มที่แล้วจริงๆนะคะมันก็แสดงว่าอ่ะนั่นก็คือจบละนะคะแต่อย่างน้อยถ้าตอนนี้เราตัดสินใจว่าเรายังต้องการเขาอยู่เรายังรักเขาอยู่เนี่ยเราก็ต้องทำตัวเราให้ดีที่สุด
อืม อืม
เพราะนี่มันคือหนทางเดียวที่จะดึงผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ยให้กลับมาหวนว่าตอนนั้นเรารักกันยังไงตอนนั้นเราเป็นแฟนกันมีความดีอะไรกันอยู่ที่จะยังยึดเหนี่ยวกันไว้ได้เพราะว่า
ครับ
ยังไงเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนถูกไหมคะเขาก็ยังถนอมเราดูแลเราแต่อาจจะเป็นอาจจะบอกเป็นน้องสาวแต่อย่างน้อยความผูกพันมันยังพอจะมี
ความรักความห่วงใยเนี่ยยังอยู่ครบแต่ว่าความพิศวาสอะไรเนี่ยอาจจะอาจจะหายไป
ค่ะ มันต้องค่อยๆเริ่มใหม่เหมือนกับว่าเราก็ทำตัวให้เราเหมือนกับช่วงความรักหวานชื่นที่เป็นแฟนกัน
ครับ อืม
ลองพยายามนึกถึงตอนนั้นหรือถ้าคุยกันได้ทำอะไรที่ทำให้ความรู้สึกดีๆตรงนั้นกลับมาได้อย่างน้อยคนเคยรักกันนะคะเราก็พยายามให้เต็มที่
ส่วนใหญ่แล้วคนที่ต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยคือผู้หญิงอยู่เรื่อยเลย
ค่ะ
ผู้ชายต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมครับในกรณีนี้
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชายเนี่ยตั้งใจวางเป้าหมายชีวิตคู่ไว้ยังไง
อืม
ถ้าเกิดตรงนี้คุณผู้ชายคุยกันแล้วบอกว่าเรายังอยากให้ครอบครัวเรากลับมาเหมือนเดิมโอเคนั้นต้องเปลี่ยนหมด
ครับ
ค่ะแต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะอันนี้เป็นคุณผู้หญิงเขียนมาถ้าคุณผู้ชายคุณผู้ชายเขาเรียกว่าจริงๆคือในใจเขามีคำตอบของเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือถ้าคุณผู้หญิงยังอยากยื้ออยู่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเผื่อคุณผู้ชายเขาเปลี่ยนคำตอบในใจเขา
อืม ครับ ลองระลึกนะครับว่าตอนที่เรารักกันใหม่ๆสวีทกันครั้งแรกนั้นน่ะความรู้สึกแล้วก็ทุกองค์ประกอบตอนนั้นเป็นยังไงพยายามที่จะกลับไปถึงจุดเริ่มต้นตรงนั้นใหม่
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะในการแก้ไขปัญหาค่ะ
เอาละครับตอนนี้เรามารับสายจากทางบ้านหนึ่งสายนะครับคุณเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือเป็นชายรักชายนะครับ ได้เจอน้องคนหนึ่งในผับนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีอะไรกันครั้งหนึ่ง แต่ว่ามีอะไรกันแค่ภายนอกเลยครับ หลังจากนั้นก็ได้เจอกันน้อยมากครับ คือมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกมีความสุข เราก็จะนึกถึงอยากให้เขาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ ลักษณะนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ความรักหรือเปล่าครับ
รักเนี่ยมันมีหลายแบบ
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างน้อยการที่เรารู้สึกว่าเราห่วงใยใครสักคนหนึ่งหรืออยากให้ใครสักคนหนึ่งมีความสุข
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกว่ารักได้
ครับ
นะคะแต่ว่ารักเนี่ยบางทีพอเราพูดปุ๊บมันจะกลายเป็นรักฉันชู้สาว
อา
ครับ
ไปหมดเลยอะนะคะแต่ตรงนี้มันอาจจะเป็นความหวังดีก็ได้ตอนนี้บอกได้ว่าคุณเอกเนี่ยมีความรู้สึกดีๆ
อืม อืม
ให้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้จะทำยังไงต่อไปคิดว่าความรู้สึกดีๆตรงนั้นถ้ามีแล้วมีความสุขก็มีต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มีแล้วมันทุกข์เนี่ยมันก็ต้องกลับมามองตัวเองเหมือนกันว่าเราจะยังคงทุกข์อย่างนี้อ่าหรือว่าเราจะปรับใจของเราว่าขอให้เขามีความสุขและตัวเราก็มีความสุขก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน
อืม
นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนี่ยทำให้ทุกวันของชีวิตเราเนี่ยมีความสุขน่าจะสำคัญกว่า
ครับ มันสำคัญตรงไหนกับสิ่งที่ถามว่ามันใช่รักหรือไม่ใช่รัก
อืม
คือมันเหมือนแบบเรากำลังติดกับอยู่ครับตรงนี้ครับ
จริงๆคุณเอกก็คงคาดหวังอ่ะอยากจะให้ความรู้สึกดีๆนี้เขาสื่อได้แล้วก็รับรู้แล้วก็ตอบกลับมานะคะเออก็ยิ่งดีนะคะก็ความห่วงใยมีให้กันก็ก็ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็คิดว่าเราสามารถที่จะห่วงใยเขาได้แต่ว่าก็อย่าลืมว่าความห่วงใยนี้ถ้าให้ไปแล้วแล้วเขามีความสุขอ่ะเขา
เขารักตอบกลับด้วย ค่ะ ก็ยิ่งดี
ครับ
รับได้ว่าเราห่วงเขาเนี่ยก็ดึงตรงนั้นกลับมาเป็นความสุขของเรานะคะและชีวิตเราก็ดำเนินต่อไปนี่แหละค่ะคอยดูแลเขาถ้าทำให้เรามีความสุขและก็ขอให้โชคดีว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยน้องเขาไปไปมาไปมามาอาจจะเดินไปเดินมาแล้วมาชนกันพอดี
จังหวะเผื่อลงตัว
อ่าจังหวะชีวิตพอดีลงตัวตอนนั้นก็คุณเอกก็จะได้ตามที่ตัวเองคาดหวังค่ะ
คือความรู้สึกนี้จะเรียกว่าอะไรไม่สำคัญ
ค่ะ
อยู่ที่ความรู้สึกของเราตอนนี้นะครับคุณเอกครับ
ครับผม
โอเคนะครับความรู้สึกดีตอนนี้มีนะฮะก็ดีเลย
ค่ะ
ครับผม
ครับทำมันต่อไป
ขอให้มีความสุขตลอดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะโชค
ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ดีค่ะ
ครับผม
ความรักมันทำให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถที่กระชุ่มกระชวยได้ยิ้มแย้มได้แค่นึกถึงเขาก็มีรอยยิ้มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเราด้วยนะครับที่มาช่วยเคลียร์ทุกปัญหาอย่างชัดเจนเลยนะครับคุณหมอวิมลรัตน์วันเพ็ญครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับคุณหมอนะคะและทุกคำถามที่ได้รับการตอบออกอากาศค่ะทางชูรักชูรสของเรานะคะขอมอบบัตรที่พักให้ไปพักผ่อนกันค่ะที่โรงแรมทวาราวดีรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ฉากสวยๆแบบนี้นะครับไม่ขอบคุณไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณโชว์รูมซันวูดครับติดถนนรัชดาภิเษกที่ร่วมชูรักชูรสกับรายการของเราครับ
คืนนี้นะคะมีกลเม็ดการรวยความรักมาฝากกันด้วยค่ะจากพิธีกรรายการแจวนะคะคุณปุ๊กสมาพรชูกิจนั่นเองค่ะติดตามให้ได้ในกลเม็ดชูรักนะคะ
ในค่ำคืนนี้นะครับภูมิและก็โน้ตคงจะต้องขอส่งคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้านอนกันแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ได้ครับกับรายการชูรักชูรสเที่ยงคืนนิดๆทางช่องสามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เกรงใจที่จะบอกรักแม้ว่าเขาจะรำคาญ ที่บอกรักเนี่ยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดอยากให้เขารู้ว่าเรารักค่ะ เพราะฉะนั้นรวยคำว่ารักไม่เป็นไรนะคะ และที่สำคัญค่ะ รวยความจริงใจด้วยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนในสังคมนี้ เพราะว่าความจริงใจนั้นหายไป เมื่อเรามีรักและจริงใจต่อกันนะคะ เชื่อว่าความสุขนั้นมันก็จะเกิดขึ้น ส่วนความคิดของเรานะคะ เราก็ต้องรวยที่จะคิดบวกด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่คิดบวกเจอสถานการณ์แย่ๆแล้ว อาจจะทำให้เรานั้นแย่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่จะรวยเหมือนปุ๊กแล้วก็ไม่ยากเลย บอกรักกันทุกวันจริงใจต่อกันนะคะ แล้วก็คิดบวกมากๆ เพียงแค่นี้ก็ทำให้รวยได้แล้วล่ะค่ะ